นี่น่า good girl เด็กดี ไปวิ่งลูกวิ่งวิ่งวิ่ง
Freedom.
อ่า
Girl.
หญิงอ้วน หญิงอ้วนเหนื่อย
Fat lady.
ไปแล้วลูกสุดท้ายไปแล้วป๊าป๊าสูบอะไร What you smoke?
Cigar.
What the flavor smell?
Acid.
Acid. <laughs> พาเด็กๆมาเล่นสวนต่อค่ะ
Oh, there's a trail there too that we can walk on.
Yeah.
It goes that way. In the woods. We can take that back to the park.
Oh, that's good. นี่ค่ะ เด็กๆได้มาเล่น
Bina.
We can bring them come in here later in next time.
Later. She won't stop running.
She love it. She นีน่า
So happy.
หมาอารมณ์ดีค่ะโอ้ยไม่ No, I not call her Nina. I call her น้องมะเขือเทศ I change her name.
Good girl.
ไอ้มะเขือเทศ <laughs> สมหญิงอ้วน เหนื่อยนั่งเหนื่อย <laughs> สงสาร สมหญิงคนแก่
My daughter. It's my baby. It's my baby. Mwah.
ดูพ่อลูกรักกันค่ะ
Papa's girl.
ดูอ้อนกันเป็นเป็น อีแม่นั่งดูอย่างเดียว
Papa's girl. Here you are. You're my lady. Nina,
ดูดูนางอิจฉา ดูนางอิจฉา นางอิจฉา
Come here. Calm down.
เอ้ยดูนางอ้อนพ่อนางค่ะ
Yes. You're so beautiful. Look how beautiful you are. Look how pretty. สวย Here.
นางอิจฉา นางอิจฉา <laughs> She's cute อะ
She's a beautiful girl. This is my baby, my lovey girl. Mwah.
นี่นาพูดอะไรลูก ฮะ นี่น่าบ่นอะไรอ่ะ นี่น่านี่น่ามานี่เลย โอ้โห มีการอ้อนกันเกิดขึ้นนะคะ เราแค่คนดูค่ะ ดูสายตานางนะคะอ้วนไปเล่นไปอ้วนไปวิ่งไปลูก หันมาทางนางอิจฉา อือหือ <laughs> นี่น่านี่น่า ดูนางอิจฉานะคะเนี่ย <laughs> วันนี้ก็อากาศดีไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ ก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวเล่นดูบอลลูนแล้วก็มาถ่ายวิดีโอเด็กๆเก็บไว้ดูค่ะ อยากแชร์ความสุขของเด็กๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว้าวหมู have a big necklace. หมูใส่สร้อยเส้นใหญ่จังเลยลูก <laughs> This look like the hip hop boy. <laughs> หมูใส่ hip hop boy ไอหมู hip hop boy เลย หมูมีความสุขไหมลูก ที่รักลูกกันหมู Hip hop hip hop hip hop พี่เสียไอ hip hop hip hop นี่หน้าอย่าลูกอย่า พี่หนูนั่นน่ะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาดามเคสาวอุดรคนพลัดถิ่น บางวันก็มีสาระ บางวันก็ไม่มีสาระด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ